กะสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ อ่าบรรยากาศบ่เคยเห็นเนาะบ่คุ้นหน้าคุ้นตาปานใดพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เปิดภาพออกมาก็อยู่ห้องหมอพี่น้องเอ้ยอยู่คลินิกเนาะเพื่อนท่านหมออ่าบุญโฮงแสงอรุณอยู่เมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขตของเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาป้าจอยมาเอายาเนาะ มากวดคืนนะบ่แม่นว่ากวดคืนแต่เพิ่นกวดแล้วพบแล้วพยาธิเนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพยาธิหยังพี่น้องป้าจอยนั่งถ่าอยู่ในตอนนี้มายื่นเอายาเนาะมายื่นยาคืนเพิ่นเมื่อกินก็ คือว่าไข้ๆแน่ขึ้นบ่ได้ใดเนาะมื้อนี้สาวเงินพามาพี่น้องเอ้ย ว่าใช่เอ้ยทองพามาแต่ว่าสาวเงินสิมาเติมน้ำมันเนาะ ต่างมาตลาดเลยหั่นแหละก็เลย อ่าพาป้าจอยมา มานำกันเลยพี่น้องก็มายื่นเอายาเนาะไปไปเบิ่งชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ถนนหนทางเนาะผู้ทางนั้นก็พา ลูกมากวดบ่ได้จังใดทางนั้นก็ได้หรือว่ามากวดแม่บ่ อยู่ คลินิกท่านหมอบุญโฮกเนาะ นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้รถรางจอดจับลาบอยู่ใกล้ หนทางบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยป้าจอยเพิ่นนั่งท่าเอายาอยู่ไปยืนยาคืน เออพี่น้องเอ้ยมารอบก่อนพา กับแม่อ้วนบ่ได้แนวใดเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยพาป้าจอยมาเพิ่นขับรถบ่เป็นเนาะ เลยมานำกันเลยว่าซั่น ไปทางนี้เพิ่นมากวดท้องบ่ ต้นดอกไม้งามเลยพี่น้องเพิ่นมาจัดใหม่เนาะ คนบ่มีพี่น้องเลยมายามแลงๆเนาะ มืดแท้ป้าจอย มืดแท้วะ หวยทางนี้มืดมืด ทางใต้ไผ ตอนนี้นั่งท่ารอเอายาอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจัดยาให้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ก่อนคือต้นอีหยังเป็นเครือเป็นเครือนี่ อยู่แคมทางเนาะ ทางเด็กเก่า เดี๋ยวข่อยมาเบิ่งอันนี้ก่อนบ่เคยเห็นข่อยก็ได้ หมุนมาเลยได้อข่อย คืออีหยังคือต้นอีหยังพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ห้องหมอ ทางในเพิ่นบ่อยากค่อยให้ถ่ายปานใดยามมันก็เปิดเพลงโทรทัศน์ จักต้นอีหยังนี่พี่น้องเอ้ย ไปเสียงรถก็แล่นบึนบันบึนบันอยู่ตอนนี้นั่งถาป้าจอย อ่ารอถ่าเอายาพี่น้องเอ้ย อยู่คลินิกเนาะ สาวเงินมาเติมน้ำมันเลย มาหาซื้อเครื่องเล็กหน่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ถนนหนทางเลขเก้าโอ้โห เจไปยังเด้พุ่นน่ะ ไป หมอ
นางมาเที่ยวอีสานนะถ่ายยังไงนะฮะ
จ้า
มาเที่ยวทางมาเพื่อนบ่ มาหาใครมาหาผู้บ่าว
มากวดจ้า
อ๋อเจ้าเพื่อนน่ะอยู่ไทย
ฮะ
เพื่อนน่ะอยู่ไทย
อยู่บ้านโคกจ้า
อ๋ออันเอื้อยเป็นบ่นะฮะเพื่อนน่ะอยู่ไทยนาง
แม่นเอื้อยอยู่บ้านโคกมันโคกใหญ่
อ๋อมันพินโคกมายังไงนี่ฮะ
แม่นอยู่บ้านโคกใหญ่ใกล้บ้านพีน
อ๋อจะมากวดสุขภาพใครเป็นผู้มากวด
จ้าผู้เอื้อยนั่งถ่ายอยู่โหอยู่ในโห
อ๋อค่ะคือว่าถ่ายทั้งสะดอก
จ้า
เรามาถ่ายรีวิวทั้งสะดอกมาถ่ายกวด
โดย โอ้ยก็มาแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
จ้าหน้าเขาสวยบ่
ฮะ
งามบ่
สวยจ้า
เห็นบ่ในเพจในติ๊กต็อกนะนาง
เห็นจ้า
อ๋อค่ะในติ๊กต็อกก็ยังสวยมีและแฟน
จ้า
มีระบอแฟนจ้ะ
โอ้ยขอบใจที่ย่องให้ชื่อยังเกาะเจ้านะ
จ้าจ้า น้องออนออน
น้องออนโอ้ยออน
ค่ะ มีระบอแฟนจ้ะ
โดยโดยโดย มีแล
แฟน้
วโดย
อ๋ออยู่ไสเราคือเราประมาณน้ำ
โดย
อยู่บ้านอยู่เฮือน
อยู่บ้านโคกใหญ่ฮู้บ่บ้านโคกใหญ่
ฮะ
อยู่บ้านโคกใหญ่ฮู้จักอยู่บ่
อ๋อบ้านกินมาสิบุญเฮืองหา
แม่น
อ๋อจ้า
โดยจ้าจ้า
คือบ่เห็นแต่โดนไปไสมาไปทำงานเมืองไทยหรอบ่
บ่บ่ได้ไปแต่บ่ได้ค่อยมาพี่
อ๋อคือสวยขนาดอันในมองนะคะห้านนะคะไอ้คอนมันไซยังเปิดห้านเสริมสวยอยู่บ่
จ้า ใช่นะ
อันในทางไปบ้านพี่โคกคอนมันไซยังเปิดห้านเสริมสวยอยู่บ่
โอ้ยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่แม่นฮู้จักเคยเข้าห้านเพิ่นอยู่
เออเจ้าก็ฮู้จักเนาะแน่แสดงว่าเจ้าเป็นคนบ้านพีนโคกบ้านยังพ่อแม่เราตายอย่างนี้
โดย โดย
เออที่เรามีเลี้ยงน้องนนเลี้ยงหลานน่ะ
อืมฮู้จักอยู่ <laughs> นี่เด้
เออค่ะ สวยผู้ลบไปลอยอยู่
พาพาเพิ่นมาเอายา
ฮะ
พาเพิ่นมาเอายา
อ๋อจ้าโชคดี
จ้า
อ๋อคอนมันไทยก็หูจักเนาะแม่ก็หูจักแบบพ่อแม่เราตายเราเลี้ยงหลานอยู่เลี้ยงนนค่ะเด้ เออโชคดีเด้อเอามากวดยากข้าใครเนี่ยมากวดคนเดียวนี้ เอ้ยคนเดียวนี้แทนได้ทานอยู่ใส่ลูกเต่าผมยังโสดไปสาวอยู่
โดย โดย
อ๋อยังสวยอยู่ยังสวยอยู่เนาะอ๋อมากวดสุขภาพ เดียว ตอนมันใช้อย่ากลัวแล้วก็ยังอยู่เนาะ
เออ
อันวันชัยอย่างเนาะเราก็ยังมีร้านเสริมสวยอยู่อ๋อจะโชคดีเด้อ ใครจะไม่เงินซื้อน้ำกินให้เงินซื้อขนมให้พ่อ
ตายบันป้าจอย
เออถึงเลขถึงหวยด้วยเด้อกันละกันอยู่ดีไม่แห้งจ้าจะโชคดี
<laughs> ตายบัน
กันนะ เออ จะคิดว่าถ่ายนะคิดว่าถ่ายไปสังสะดอก
<laughs> ไปไปไปโชคดีโชคดี
ไปไปไปบ๊ายบาย โชคดีกันละกัน ก็มาถ่ายถ่ายนะคิดว่าถ่ายสัง บริษัทบ่เลขหวย
เฮ้ย ได้แล้วป้าจอย
เงินหยดยาบ่ได้
ได้แล้ว
ห้าแสนปลาย
เท่าไรนะ
ห้าแสนปลาย
หาเซนปลาย
โชคดีเด้อบ๊ายบาย
จ้า
อันนี้คือมีแบบใหม่เนาะ
เบิ่งค่ะ
คือสีแดง
โอ้เฮาบ่กวดนี่บ่ปานใดเนาะมันมีได้จักมือนี่หามือคือเก่าบ่
อืม สี่มื้อเอาสี่มื้อ
อืมหาแสนปลายพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่เราเอา
เจ็บใจนะจะบ่นะ
เย็บแอวลงตามแข้ง
อืม
กระดูกทับเส้น
ไปพี่น้องเอ้ย มัวแต่ว่าสิไปถ่ายอันเอียงว่าอยู่ห้องหมอว่าสิไปบอกเพิ่นว่าสิไปถ่ายอันเอียงป้ายหั่นล่ะพอดีเห็นเจ้เพิ่นย่างมาใส่ อยู่พังนั่นแหละเพิ่นก็ได้
อ๋อ มีแต่คลินิกอันนี้นะเราเราดูมากันนะ
แม่น ไปไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำเลยเนาะ
ก็กันอยู่ตลาดแรง
แม่นไปหาเลาะเบิ่งตลาดแลงก่อนว่ามีหยังพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้
ขายอยู่ตัวไหนจะเป่าเราไปหาหลอกขาย
อืมเอียน มาต่ออ่า ตลาดแลง ตอนนี้ค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย คนเริ่มเลิกกันแล้วก็มีเนาะ
ใส่รถโลนึงบอกหลายๆไอ้บ่เป็นซิน้อย ไปเล่คือบ่สิ้นอะไร
หึ
เจ้าไปผู้เดียวว่าเจ้าผู้หญิงไปแล้วเขาก็
เขียนยัง เขียนมะนาว
มันยากเขาเลยเฮาก็ไปผู้เดียว
ปูปูแดงบ่ปูยังก็
ไปโทรพระ
เออเพราะว่าเขาอีแม่ก็แบบว่าจะฝากเงินอีหยังหั้นเด้ไปซอย
ไปต่อตลาดแลงพี่น้องเอ้ยพาป้าจ้อยมา เริ่มปิดเลยเนาะ
หกสิบพันจ้า
โลหนึ่งบ่
แม่น
โอ้โลละหกสิบพันพี่น้องเอ้ย
ตัวแม่ ยา คือตะปู ตะปูก็แซ่บ
เขียนมะนาวขายได้ได้ใช่นี่
แต่มักนาวขีดละเศร้าห้าสองขีดห้าสิบ
ไปเดือสักโตเลยนะ
มีแต่ เหลือสักกระตัวเลยเลยเบิ่งหาเบิ่งก่อนไปก็มาก็บ่มีก็แม่เนาะ ตัวผู้เด้นี่เด้
แกง
ตัวผู้นี่กินแล้วนะ
แกงก็ปาก
แกงหยดนะ เอาโลดบ่บ่มันยังตีนอยู่บ่เน่าบ่บูดหับประกัน
แล้วหญ้าโทรหาเด้อ
เออ นี่เศร้านี่งาม ไป
แวบได้สั่งแมงกะปูนี่เนาะเคยกินแล้วบ่
เคยแล้วข่อยก็
หมูแดง
ปูแดง
มันอ่อนนิ่มๆ
กระปุยแล้วอ้ายข่อยไปก้านนะ
ไปกันอยู่แค่
พี่ใส่แล้วเอาไปเอามา ตอนช่วงเกี่ยวข้าว
เนาะ
อืม
แม่ตัวน้อย
แม่น
คนเริ่มมื้อสิเมื่อแล้วก็มีเนาะค่ำแล้วตอนนี้
แม่บ่ใหญ่ แม่บ่ใหญ่ล่ะ เอาตัวใหญ่
บ่เคยกินจักเทื่อว่าหากินก็ได้กิน มื้อนั้นก็ซื้อมาใส่แกงหน่อไม้
อืม
อืม
ยังบ่เสียบบ่ ตื่มสิแถม เอาจักโล โลหนึ่งหรือสอง เจ็ดขีด แต่มันฮอดโลเลยเนาะ หลายตื่มสิแถม ได้หลายอันนี้ได้
เก็บแต่ตัวผู้ตัวผู้เห็นมัน
ตัวแม่ตัวแม่ให้มันบ่มีที่ไว้มื้อหน้าก่อน
ตลาดแรงยามค่ำๆค่ำมืดแล้วตอนนี้ ยังบ่ฮอดใจอยู่มาแต่สี่โมง
อ่า อ่าแถมให้อ่า อาโย อ่า
เขียดหมักนาวติข่อยยังบ่เคยกินนี่เคยปะจอย
บ่กินเก็บพะเนี่ย
นี่เพิ่นเว้าเว้าว่าขมเลยข่อยก็เลยบ่บ่กินเลยหั้นนะ
อื่นแกงแกงปูแกงบวบ
แซ่บไหมเนาะ
ดิบเด้อเพื่อนข่อย
อืมตักมือดีเดี๋ยวเพิ่นข่อยเพิ่นว่าได้ ไปไปพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้ว ยังบ่ฮอดสิได้อยู่ อ่าแล้วก็เติมน้ำมันเนาะไปหาเลาะซื้อเครื่องนี่
มาดู
อืมฮึ โหรีดบ่ปัวอยู่
เอาล่ะ บอกมันคือแนมบ่เห็นบ่
อีหยังนะ
ขายบ่นี่น่ะ
อืม
เออมากระทันหวานสิบพันค่ะ ยังทงเดียวเอามาหาทงยังทงเดียว แปดพันค่ะขายค่ะ
บางทั่วตำคักแน่แดงบวบนี่ป้าจอย มีแดงบวบนะ อืม จักกี่ชื่อหยังข่อยอ้าวตัวป้าจอย นี่ อืม
เขียนน้อยวะเขียนได้ สิบห้า
อืม คนเริ่มเมื่อแล้วก็มีที่ชื่อหยัง
ที่ถือแล้วนะที่เป็นบอลเลย ซื้อเสน่ห์นะมีไหม ห้าพัน เสน่ห์ในนั้น
ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ เลาะตลาดยามค่ำยามมืด อุ้ย อืมข้าวต้มใหญ่ หาเบิ่งลงเบิ่งเสื้อผงเสื้อผ้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เลาะเนาะ ไปคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยพาป้าจอยมาเอายาแล้วมาเลาะตลาดแลงยามค่ำๆเนาะ สิเลาะเมื่อได้แหละหาแวหันแวนี่ละค่ำพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปเด้อเด้อเราไปหา เลาะเบิ่งก่อนเล็กหน่อยสิเมื่อพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะ บรรยากาศยามค่ำๆ